มาแสดงความยินดีกับคุณตาทองสุก เลขนี้ไม่มีพลาดเข้าตลอดเนาะพ่อเนาะ ช่องย่ายหน่อยพารวยเด้อค่ะพ่อ
เจ้าเนี่ยเขาเรื่อยบ่
ค่ะ อันนี้แม่น้อย
แม่น้อยพารวย
แม่น้อยพารวยกับยายหน่อยพารวยมาน้ำกัน สองช่องเนาะพ่อเนาะ
ปันกันปันกัน บ่ว่าดอก
<laughs> นะ
เดี๋ยวจะมีแค่เนาะ แค่ไปแค่มัน
ค่ะ จ้ะ
อยู่ก็อยู่อย่างแล้วมันบ่ไหวเลยเนาะ
โอ
ปั่น้กันปั่น
ค่ะขอสัมผัสจาก10 นาทีได้เด้อพ่อเด้อ สูตรคำนวณ
สุดคำนวณ
เขามาเราจักงวดก็ค่ะ คุณพ่อ
บ่ผิดจักเที่ย
บ่ผิดจักเทื่อเนาะ
จังหวัดบ่จำบ่ได้
คนอีหยังมาแม่นย่ำเป็นตาช่างแท้
ร้อยงวดแล้วบ่ผิดจักเที่ย
แม่นปะคะพ่อ ลอยงวดแล้วเนาะ
งวดที่มาก็ถือ 72งวดบอกคนว่าถือหมด
ว้า บ่ค่ะ งวดสิมานี่ก็ถืออีกแม่นบ่พ่อ
ถือยี่ ถือไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นฮอดฟ้า
โอ
บ่เสียบ่
้ เชื่อบ่ค่ะ เชื่อบ่เชื่อแล้วเนาะจังมาทำข่าว ทั้งเชื่อและศรัทธา ก็เลยได้มาทำข่าว
ประเทศไทยแม่ประเทศนอกก็มีเลย ดังว่าประเทศนอกเอาไปนี่
บัดนี้ เฮ็ดจังไดคลิปต่อๆไปลูกจังสิได้มาทำคลิปบางหันลูกบ่ได้มาบัดใดคุณพ่อก็บ่อยู่
ว่าไงมันฆ่าพวกไล่ตัว พวกไล่กักไว้ กักไว้บอกเล็กเกือบตาย
พ่อ อันลูกนั่นไปเจอ FC พ่ออยู่อันวัดกุฎแฮ
ที่
รถตู้หนึ่งเพิ่นอยากมาบ้านตาทองสุกเพิ่นมาบ่ถือ
มาบ่ถึง
ลูกก็เลยพามา
ที่
มาแล้วพ่อบ่อยู่อันบ้านอันพ่อตาจำว่าพ่อไปอุดรว่าซั่น
ตัวด
เขาเจ้าก็เลยเมื่อเขาเจ้ามาแต่เพชรบูรณ์พุ่นเด้ค่ะ คุณพ่อ
เพชรบูรณ์โอ้ยมันหลายสารทิศ
โอ้
พ่อ
FC มาแต่ทางไกล
ผู้เขียว
แมน
ฮอดบ่
ผู้
มา
พ่อ
เวียง
รถตู้คันหนึ่งเสียดายหลาย
ผู้เขียวผู้เวียง อำนาจเจริญสุรินทร์
ค่ะ
กรุงเทพภาคใต้
พ่อเพิ่นออกจากบ้านแต่ตี 4
ลงมามีน้องคนพระเจ้ามาลงมาแต่สองคืนยังมาหอดก็มี
โอ้ ยค่ะ เสียดายหลายเพิ่นบ่เจอนะพ่อตาชีตน
จะเล็กตัว
รถตู้คันหนึ่งเพิ่นเด้ค่ะ เพิ่น
ตัวนี้เขาเจ้าเคยหมอมาอยู่สระบุรี
ค่ะ พอดีอัน
เพิ่นถือบ่บุ้งวะนี่ถือก็เลยแล้วถือจังหวัดไม่ใหญ่
พอดี บ่ค่ะ
บ่ทันเขียนโทรมาอยู่ถือจังหวัดเอาเว้นถือว่านั่น ทั้งวันโทรมาผู้เฒ่า6-7คนเหมารถมา
เขาเจ้าว่า ไม่มีเบอร์ตาทองสุกเลยโอ้ยบ่มีดอกบ่กล้าเอาให้แล้วเนาะพ่อเพราะว่าอย่างที่ต้องได้รับอนุญาตจากพ่อซะก่อน เพิ่นเป็น FC พ่อก็จริง อยากเพิ่นก็อยากเจออยากเจอ
ที่ YouTube
ก็อยากเจอตัวนอนอยู่ไกลปานใดเพิ่นก็มา
ดันโดนมาไม่น้อยเอ้ยเหมารถตู้มาคัน
แม่น
มา
มาเต็มคันรถพุ่นเด้
บัดนี้มาแล้วก็ บ่ผิดหวัง กลับบ้านสิเรียกชื่อความโหตึง
ค่ะ ซื้อเลขถือพร้อมแค่นี้แล้วแต่มาแล้วไม่เจอที่ละพ่อมันผิด
ลูกเดียว
เพิ่นผิดหวังหมู่อั่นมาแต่เพชรบูรณ์เพิ่นผิดหวัง
หวัง ค่ะ มาแล้วไม่เจอนี่แหละ
ที่เพชรบูรณ์บ่
ผิดหวังอย่างแรง
เพชรบูรณ์เคยเพชรบูรณ์
ค่ะ เพชรบูรณ์เด้อค่ะพ่อ เสียดายแทนเพิ่นนะเพิ่นบ่เจอพ่อ
นครนายกก็มา
ค่ะ
ใจไก่นครนายกขี่รถไม่เองเลย
ค่ะพ่อเว้าเรื่องตัวเลขให้ฟังแหน่นะมันคือถือทุกงวดแท้ค่ะ
เด็กคำนวณ เพราะเดี๋ยวนั้นผีตัวนี้บอกว่าเนี่ยเอง
พ่อคำนวณมาโดนแล้วบ่คะ
นี่ที่หาครูหนึ่งมาหลาย ที่หาครูหนึ่งซื้อวัตถุที่มันเงืดบ่
อืม
ก็ได้เป็นหางว่าวสิ
ค่ะ
ที่หาครูยังไงก็หกครูสามครูเป็นสิเหรอ
ค่ะ
ถือว่าต้องหมดต้องลางง่ายไหมก็ได้
พ่องวดวันที่17นี่พ่อคำนวณหรือยังคะ
มันบ่ได้เฮ็ดอยู่เนี่ย
บ่พ่อจะปล่อยให้มือใด
ต้องพักสมองอยู่
FC อยากรู้
กะว่าบ่เกิน วันที่6ที่7
วันที่6ที่7มกราเนาะค่ะพ่อให้มาทำข่าวบ่คะ
โอ้ยเตรียมเมียนบ่แล้ว
พ่อให้ลูกมาทำข่าวได้เด้ออย่าไปธุระดูไรเด้อพ่อเด้อ
หมดมื้อ นะ ไปรีอยู่สุที่
<laughs>
หาอาบน้ำมาในแม่น้ำของ
มาก็ให้เห็นแหน่ติมาแต่ไกลติ
สบายใจดี
มาตั้งไกลพ่อเอ้ย
เล่นน้ำตามแม่น้ำของ
ลูก
คนบึงการ
ลูกมาสองสามเทื่อ
เพื่อที่ไปหาพญานาค มันบ่เห็นพญานาคจักเสียมุดไป
บ่ค่ะ บ่ค่ะ พ่ออยากเจอพญานาคบ่
จะเจออยู่
อยากเจอ
คือมาเกี่ยวขาผู้ขาเนี่ยสิได้ม่วนกันว่า
โอ้
บ่กล้ามา
ยบ่ค่ะ
คนอยู่เนี่ยมักม่วนเล่นกับผีสบายเฮา แล้วว่ากับผีนี่ก็พอถือกันไปนะไม่อยู่แต่
ค่ะพ่อเฮ็ดจังใดพ่อจังคำนวณได้แม่นยำขนาดนี้
พอกับผีเป็นหมู่กัน มันก็บอกเรียกว่าที่เป็นพระผู้เนาะ
บ่ค่ะเลขพ่ออันเริ่มต้นคำนวณนี้ตั้งแต่เท่าไหร่มาค่ะพ่อ
ว่ามันมี10 ปีแล้ว
20 ปีแล้วเนาะ
บอกคนเลี้ยงว่าไปแล่นรถถือที่งวดถือที่เล็กถือที่รถเต้นเลขนี่ว่า ซื้อตัวเดียวปังบ่
ค่ะ
ถือที่ละ20,000 20,000กว่า
ค่ะ
ซื้อตัวเดียวกลับก็มีจังซี่ถือเลขสามตัวหมู่ก็ซื้อนั้นถือเป็นแถวคือกันเนี่ยไปแล่นรถที่
อ๋อค่ะ ค่ะ
แล่นรถบ้าน เพราะว่า บอกเนี่ยตัวได้มาน้ำเฮาน้ำมันเจ้ามือแท้เนี่ยพรเจริญ <laughs> น้ำอาก <laughs> มู้หัวนะ ถ้ากันน้ำออกหัว มวนกุ๊บเลย
พ่อไปได้สูตรมาจากไสคะ
สู่เจ้าของนี่เอง
อืม
บ่ได้เรียนมาจากไสเลยมันคิดคำนวณว่า
โอ้ค่ะ
เรียกมีอยู่10ตัวเนาะ
ค่ะ
คือว่าเลข ขีดมี1 3 5 7 9เลขคู่มีอยู่0 2 8 4 6วันนี้มันเฮ็ดจังไดเนาะสิหาวิธีสิเลยผสมกันหัวได้ห้อยตัวบ่ออกมานี่นะว่าจัง หาวิธีการเลขไม่มาด้วยกัน
ค่ะ
กับเลขที่มาด้วยกัน
ค่ะ
คิดพิมพ์คำนวณตัว ถูกทุกงวดก็จะบอกให้ไปเฮ้มันถือตัวเลขจำนายไป จำนายไป มันก็เลยเสียมาถึงมา กูยังบอกผิดหวัง จะมี10ตัวเนี่ยแต่ว่ากันผสมแล้วมันเป็นร้อยๆตัวไปที่เพชรไปซื้อไว้
ค่ะ
ไปซื้อไว้เอา
ค่ะ
เนาะ
ค่ะ
เลข10ตัว ขีบคู่นี่
ค่ะ
ผสมกันเป็นล้านก็ได้ เรียกล้านโตเลยซื้อถือเนาะ
ค่ะ
เขาเรียกเอา เดี๋ยว
ค่ะ
เรียกไม่มาด้วยกันคนเงินจังได้เงียดได้ผู้ขายเห็นได้ ไม่ต้องออกน้ำกัน
นี่แหละค่ะ อัศจรรย์มาก
ที่เห็นมาเรียกไม่มาด้วยกันคือเห็นมา
ค่ะอัศจรรย์มากค่ะ
อัศจรรย์ จังได้จังเลยเหตุเป็น คนไม่ได้สามเรียนโอ้ยว่าสนุกเรียนยากอยู่ว่าสนุกมันไม่มีที่สูตรเดียวเรียกถึง12
ค่ะ
13สูตรบอกให้ฟังให้ชัดเลยแล้วก็มากรอง เอา12 13สูตรแล้วเจอสูตร70งวดก็มี50งวดก็มี20งวด30งวดทั้งหลายเจ้าที่บอกเรียก10งวดทั้งหลังเขียนนี่ก็ได้ ให้ชื่อเรียนกันนี่10 งวดนี่ไม่ได้พลาด
ค่ะ ค่ะ
เลขสูตรนั้นมันเรียกแม่นยำ70งวดบางหันปล่อยไปเนาะ40งวด
ค่ะ
ที่ปล่อยไปงวดก่อนปล่อย14งวดยังก็ยังถือ
ค่ะ
บานี้จะปล่อย70งวด งวดที่มา70งวดไม่ผิดเสียที่ปล่อยคน เชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่
100%เชื่อค่ะ
1000,000% มัน100%
1000,000%จริงๆค่ะ เลขพ่อนี่แน่นอนเลขสูตรของ พ่อตาทองสุกนี่มันชัดเจน
ที่
ชัดเจนมากเพราะว่า
อ่านง่ายพร้อม
อ่านง่ายพ่อจะเฮ็ดเลขลับ เลขที่พ่อจับคู่แล้วเลขที่จะมาพ่อกระจุดให้
จุดให้พร้อม
มันง่าย
ชื่อตามหันบ่ดีบ่
ค่ะ
ชื่อตามมันจุดจุดจุด
ค่ะ
ถือก็ แค่นั้นแหละเดี๋ยวมาทำแบบนี้บ่
ค่ะ
เฮ้ยอยากมาเรียนสูตรนำ
ที่มาทำอย่างไร อยากเรียนค่ะ
โอ้ยบ่ได้หรอกเรียนยาก
อยากเรียน
เรียนไปมื้อนี้มื้ออื่นบอกเลยคนเชื่อเลยแล้ว บ่
อืม
สอนยาก
ค่ะ
มีหลายสูตรส่วนที่มาประกอบกันเนาะ จังว่า 20สูตรเด้เฮาเฮ็ด
อ๋อ
มันธรรมดาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
20สูตรนี่
ค่ะ
สิเรียนได้อยู่บ่20สูตร แต่ว่าก็ใส่หัวน้อย
สิสมองดีคือพ่อบ่บู
จักแล้ว
พ่อจำได้แม่นยำที่สุดเลย
เนาะ
ค่ะอัศจรรย์มากเลย
อัศจรรย์ทั่วประเทศ
ค่ะ
ประเทศนอกอัศจรรย์เอ๊ะก็บอกสุดทุกวัน
ค่ะ
อัศจรรย์ทั่วโลก
เดี๋ยวนี้
ทั่วโลกแมน
แม่นค่ะ
พ่อเป็นคนดังเด้
มันเป็นปานนั้นบ่
ค่ะ
ปานนั่นแล้ว
ค่ะ
โอ้ยผู้ขาบ่จะไว้ของดังปานนั้น
ดังดังไปทั่วโลก
ที่
ผู้ใดก็อยากรู้จักตาทองสุกพ่อก็เห็นบอกเพชรบูรณ์น่ะ เหมามารถตู้หนึ่งคันเต็มมาออกจากบ้านได้ตีสี่
มาบ่พอซ้ำติ
ไปซื้อถือกี่ดีไปซื้อถือกี่ดี
บ่เจอซ้ำ
บ่เจอตาแหม
เสียดายบ่เจอคุณตา
โอ้ยเหลือเกินคน
โอ้
เดี๋ยววันนี้เด้อบอกคนมา คันว่าอยู่ซื่อไปแล้วนอนอยู่บ้านก็ได้บ่ต้องมาเสียน้ำมันรถ
อืม
เดี๋ยวกันเจอแล้วค่าน้ำชากาแฟอยู่ลอยเนี่ย
<laughs>
บ่หลายดอก
พ่อ
บ่หลายยันคนทุกข์
เพิ่นอยากมาเจอตัวเป็นๆเพิ่นเป็น FC ตาทองสุก
ที่
ใช่ ใครๆก็อยากเจอตัวเป็นๆ เพราะว่าอย่างที่หนึ่งตาทองสุกอารมณ์ดี
ไม่เคยพลาดบอกเลยไม่เคยผิด
อารมณ์ดีด้วยคุยด้วยสนุกได้หัวเราะ หนูยืนยันเลยว่าตาทองสุกคุยสนุกยายหน่อยพารวย confirm
คนชอบ รัก สัตว์ต่างๆไม่เคยฆ่าเขาเป็นคนมีเมตตาปราณี
ค่ะ
แล้วก็ไม่เป็นคนขี้ถี่เหนียวแน่นมีอะไรก็ให้คนไป
ค่ะ
นิสัยแบบนั้น
ค่ะ
เด็กอะไร ไม่มีอะไรก็ให้เขาไป
ค่ะ
บางทีเขา จนหมดตัว
ค่ะ
เป็น
พ่องวดนี้พ่อจะคำนวณให้ได้แม่นยำคือเก่าบ่
เหมือนเดิมล้านเปอร์เซ็นต์
<laughs> จากล้านเปอร์เซ็นต์
500 ล้านเปอร์เซ็นต์ก็ได้
500 ล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนาะพ่อเนาะ
มัน มาอีกเลยประมาณ 7-6 7 วัน
ถูกอีกเลยเนาะงวดนี้เนาะ
นะ
งวดนี้มันออกวันที่ 17
แล้วจะ ใส่ฉายาก็จะ เขาใส่เองมันถูกแล้วเขาเรียกว่าล้านเปอร์เซ็นต์เขาตามมาพูดว่าล้านเปอร์เซ็นต์เขาใส่เองเขามาถามถูกทั้งหมด
ค่ะ อันพ่อคะงวดนี้มันจะออกวันที่17มกราคม 2565
ตรงกับวันอาทิตย์ไม่ใช่เหรอ
มันเลื่อนไปออกวันจันทร์ที่17มกราเด้อพ่อเด้อ
วันที่17บอก
ค่ะ
เพราะว่าพวกนี้ก็มีอิทธิพลนะ เลขวันที่เขาก็มีอิทธิพลเหมือนกันไม่ใช่ธรรมดาเลขทุกตัวมีอิทธิพลหมด
ค่ะ อ๋อ
ตามวันเวลาศุกร์เสาร์อาทิตย์อังคารเขามีอิทธิพล เลขนี้มีอิทธิพลนะ
ค่ะ
มีอิทธิพลมาก นับเป็น1 2 3 1 7 9 0ข้ายกไว้เหนือหัวเลย
อ๋อ
พระคุณแก้วเหนือหัว
อ๋อค่ะ
ขอยกเลขทั้ง10ตัวขึ้นเหนือเศียรขอยกเลขทั้ง10ตัวขึ้นเหนืออก ข้าพเจ้าขอยก เลขทุกตัวขึ้นเหนือเศียร พอจ๋ามีข้าถากันนี้
อ๋อ อ๋อค่ะ
ไม่ใช่ธรรมดานะ
ก่อนจะซื้อเลข
ไม่ใช่ว่าเอาเนี่ยเลขมีไอ้พิชิตทุกตัวถ้าขาดตัวหนึ่งมันก็ขาดร้อยเลย
ค่ะ
นะ มีทุกตัววันก็เหมือนกันวันทิศจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์ มีหมด
อืม
มันเป็นปฏิหารของโลกของเราถ้าใครประมาท
ค่ะ
คนนั้นบูเรียนนี่แหละ
อ๋อค่ะ
ใครคิดจบจะพบปฏิหารใครคิดการจะไม่ได้พบมันอะไรเลยนะ
ค่ะ
ที่คิดทุกบังตามัน
อ๋อค่ะ
นะ อ่านบอก
ฟังพ่อเว้าให้ฟังแล้วชอบฟังตาทองสุกเล่าเรื่องราวตัวเลขให้ฟัง
เทศก็ฟังก็ได้เทศธรรมะเดี๋ยวหมด
อ่า
คนเราน่ะอย่ามักโลภหลาย ให้คนอื่นก็บ้าง
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าตัณหาราคะราคะตัวเนี่ยทำให้คนเสียหมดเลย
ค่ะ
ราคะคือความ อยากได้ตัณหาก็คือความอยาก
ค่ะ
อะไรเราจะปราบราคะตัณหาได้
ค่ะ
นะต้องมีผลมหารสี่เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขามันจึงปราบมันได้ฉะนั้น โลกในล่มจมหมดมีแต่คนโลภมีแต่คนโลภแล้วก็ฆ่ากันตายหมดทั่วโลกอย่าไปโลภมากนักหนา
ค่ะ ค่ะ
ให้คนอื่นเขากินบ้าง
ค่ะ
เอาไปทำไม
ค่ะ
ต้องรู้จักศีลห้าศีลรักษาไปบ้างมันถึงจะถูกหลัก
อ๋อค่ะอืมค่ะ
พระพุทธเจ้าท่านสอนนั่นนะ
ค่ะ
พระพุทธเจ้าสอนให้รู้จักทุกขังอนิจจังอนัตตาเป็นของไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนแล้วแต่มันจะเป็นไป อย่างเรานั่งเนี่ยไม่รู้จะตายเมื่อไปวันไหนก็ไม่รู้ รู้จักแต่วันเกิด วันตายไม่รู้อย่ามากโลภมากนะ อย่างมีรถเนี่ยเอาไปไม่ได้ตาย
ค่ะ ค่ะ
นิดเดียวแผ่นดินก็ไปไม่ได้ลูกผัวไปไม่ได้
อืม
บ้านก็ไปไม่ได้ไปห่วงอะไรรักษาศีลห้าจะดีกว่าปานาติปาตาจนถึงสุรา
ค่ะ อ๋อค่ะ
นะไม่ดีเลย นะทำบุญทำทานอะไร เนี่ยท่านจะสร้างโบสถ์หารขึ้นถึงเห็นฟ้าเดี๋ยวก็ผู้ศีลรักษาที่น้ำแรกถ้าคนในศีลรักษาหน้าตายไป จะได้ขึ้นสวรรค์
อ๋อค่ะ
เพราะตาอีกสงสัยจะขึ้นที่ก็ไม่รู้
ค่ะ
พระตาพูดกับเทวโลกได้ข้างบน
อ๋อค่ะ
พูดกับพรหมโลก
ค่ะแล้วบัดนี้เรื่องตัวเลขเวลาคำนวณนี่พ่อก็จะมีคาถาท่องก่อีนแม่นบ่คะ
พูดกับ ม ทำไมไม่มี ทำไมไม่มี
พ่อท่องว่าจั่งใดแน่คะ
โอ้โหอยากเรียนรู้เหรอ
ก็เล่าให้ฟังหน่อย
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมา พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังต้องไหว้พระก่อนนะธัมมังสรณังคัจฉามิพุทธังชีวิตตังยาวะนิพพานังสรณังสิแล้วก็ไล่จิตตัวจนจบนะเอาตอนนี้ท่านะ
ค่ะ
จะไหว้ครูนะ
อ๋อค่ะ
พุทโธผู้ข้า ขอไหว้ พวกข้าปัญโยธัมโมภะคะไหว้สังโฆภะคะไหว้พระหังปิโยงติหังมะมะพุทโธชนะโสมาลสะ
ค่ะ
ธัมมังชนะโสมาลสะอาคัจฉิหิมะสยะอาคัจจาหิ1 2 3 4 5 6 7 9 0ข้าพเจ้าขอยกเลขทั้ง10หลัก นะ
อ๋อค่ะ
ฟังนะ6ยก6ยกเสีย2ตัว ฟัง ถ้าคุณแก้วอยู่ในหัวอย่าเสียผู้ใด คิดได้อย่าไม่ได้เสียคิดเสียไม่มีนั่นผู้ใดคิดเสียจะประข้าให้ ข้าพเจ้าเป็นเอกผัวคนทั้งหลายเอกกลายเป็นนะ มะเอานะนะมะเอานะพุทธังนิมิตตังธัมมังนิมิตตังสังฆังนิมิตตัง เนี่ยเลย
อ๋อค่ะ
นะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะนะโมจะโอมะหูนุสวหายะแค่นี้แหละ
ค่ะ อ๋อ
ไปจะฝันดีด้วยฝันเห็นก็ได้แต่ฝันไม่ได้เราต้องมีเทคนิคในการทำนี่คาถา
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่าใจที
ค่ะ
ดอกไม้ มะลิ9ดอก
มะลิด้วยเก้าดอก
ธูป 1 ดอกเทียน1ดอกผ้าเช็ดหน้า1ผืนสีขาวสีแดงแล้วก็มีหนังสือแบบเนี้ยเอาไว้ เอาไปท่องมาเลย
อืม
ต้องมีพายไม่ใช่จะมีนั่นนะไม่ใช่พูดเล่นนะ
อืม
เสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารมันจะออกตัวไหนเรียกก็รู้
ค่ะ
หน่วยสิบร้อยแสนรู้จักหมด นะ หลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักแสนหลักพันรู้จักหมด
ค่ะ
รู้จักเลย มันจงเป็นนิมิตแต่คำนิมิตเนี่ยจะมาแน่นอนแหละแต่ว่าสู้เราคำนวณไม่ได้ บางทีก็ผิดพลาด
อืม ค่ะ
ฝันอย่าไปเชื่อมัน อย่าไปเชื่อคำฝันเลยพาชิบหาย
ค่ะ
อย่าไปเชื่อมันฝัน
นะคะ
เอาละอยากเรีย
สูตรเลขคุณพ่อนี่เด้อ
นคาถาเรียนคาถาบอกเลข
ค่ะ นี่เด้อค่ะสูตรเลขคุณตาทองสุก เนาะค่ะพ่ออธิบายให้ฟังได้นี่ เนี่ยแหละมันมีความชัดเจนของงวดเมื่อกี้นี่แหละ
โอ้ แน่นอนแน่นอน
ลูกจดเอาอัน นำอันช่องอื่นดอกลูกบ่ได้มาถ่ายทำ
ไม่ใช่ว่างวดเดียวนะไม่มาด้วยกัน
ค่ะพ่อโชว์มาทางกล้องหน่อยกล้องนี่เห็นนำค่ะ
คนทั้งประเทศทำไมแกถึงทำได้ ทำไมแกถึงทำได้
ค่ะ
อันนี้งวดผ่านไป
นะพ่อค่ะงวดที่ผ่านมาเนาะ
เดี๋ยวงวดก่อนยังไม่ให้ดูนะ ทำไว้
ค่ะ
แยะเลย
งวดก่อนกันนี่ เอาเด้อบ่ชัดถือหายเด้อ
นี่งวดก่อนงวดที่ผ่านไปแล้วนี่
งวดที่ 16ใช่ไหมคะพ่อ
งวดที่ผ่านไปงวดก่อนนี่
โอ้ งวดวันที่ 16แม่นมากเลยค่ะ
เห็นไหมนี่แม่นยำไหม งวดที่ผ่านไปให้คนไปทั่วโลกอย่างนี้อย่างเดียวกันหมด
ค่ะ ถูกทั่วโลกเลยเนาะค่ะ
ไม่มาด้วยกัน 3538นี่หมด
เนี่ย ค่ะ
ไม่มาด้วยกันอีก แบบเดียวกัน
สุดยอดเลยสุดยอดเลยค่ะคุณพ่อ
แล้ววันที่หนึ่งนั้นนั่นน่ะเนี่ย
ค่ะ
งวดบอกที่แล้วก่อนวันที่หนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
มี9มี7มี8หมดใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
วันหน้าจะบอกแล้ววันที่หนึ่งอีก
โอ้ค่ะ
ไม่รู้จะไปออก ที่ไหนแล้ววันที่หนึ่งหายาก
มันนี่ คุณพ่อคะงวด17มกรานี่พ่อจะปล่อย ให้มือใดคะพ่อ
จะปล่อยวันที่ประมาณวันที่10
วันที่10บ่คะ
วันที่10มาเลย
วันที่10มกราบ่คะพ่อ มันสิหาซื้อท่านบ่พ่อ
วันที่10ก็ปีใหม่
<laughs>
โอ้ย10 วันหาชื่อเรียกทั่วประเทศไม่ได้ก็แย่แล้วเนาะ
มันก็ยากยากอยู่เพราะว่าอย่างที่มันทั่วโลกเด้ค่ะ
คนชื่อญาติชื่อกันหมด
จ้ะ
ถ้าว่าพ่อเลขพ่อตาสูงไม่ขายหรอก
เลข
ไปกลัวเราทำไมก็แบ่งกันที่เงินน่ะแบ่งกันใช้บางที่
<laughs> ลอตเตอรี่มันหายากไหม
รวยแล้ว
มันทั่วโลกแล้วเขาสั่งกันมาเรื่องเลื่อน
เดี๋ยวนี้บ่
ในเน็ตเนี่ยบ่หมายถึงว่าถ้าปล่อยช้า
บริษัทได้หรอ
ค่ะ
มันซื้อลอตเตอรี่บ่ได้
เดี๋ยวถ้าปล่อยที่นี่ไม่ได้แล้วโลกแตกเลย
<laughs> พ่อรู้อีก
จริงๆ
พ่อรู้อีกปล่อยเดี๋ยวนี้ไม่ได้โลกแตก
โลกแตกแน่
จ้ะ
โลกแตกแน่
อืมค่ะ
เดี๋ยวก็วุ่นวายกันหมดทั่วประเทศอีกเราก็ยุ่งดิ
ค่ะ
แล้วเราก็อยู่ไม่ได้แล้วก็จะ เอาเราไปฝังที่ก็ไม่รู้
ข้าสันวันจากวันที่หาที่6ลูกมาทำข่าวพออีกจักรอบหนึ่งได้บ่คะ แล้วก็มาอีกรอบตอนมือพ่อปล่อยเลขเนาะ
ได้อยู่
เนาะค่ะ กับแบบกับประมาณว่ามาเยี่ยมยามถามข่าว
ก็ดีสิ
ติดตามตัวเลข ค่ะได้พูดคุยกับพ่อนี่ก็เป็นบุญแล้วค่ะ
ไม่ค่อยเห็นหน้าเท่าไหร่หรอก
ค่ะ
ไปโน่นไปนี่ไปธุระบ้างกลับมา
อยากเห็นหน้าทุกวันเลย
ไม่ค่อยไปไม่ค่อยเห็นหน้า
<laughs> อยากเห็นหน้าคนดังน่ะ พ่อรู้สึกจังไดคะที่เฮาคำนวณตัวเลขแม่นยำขนาดนี้อะภูมิใจในตัวเจ้าของไหม
ก็ไม่รู้ <laughs> ไม่รู้ว่าทำไปเพื่อประโยชน์แก่คนทั่วโลกเขาจะได้มีความสุขกันไม่ได้ทุกข์ยากลำบากอะไรกัน
<laughs> ค่ะ
วันนั้นก็เอาเงินไปโรงเรียน
ค่ะอันนี้เรื่องจริงได้พ่อตาทองสุขเป็นสร้างความสุขให้กับทุกคนด้วยนะ
ไม่เข้าใจไหม แล้วไม่เอาคนเดียว
ค่ะ
นี่ไปแจกแก่เด็กบ้างไปแจก ผ้าห่มคนแก่บ้างไปให้โรงเรียนตั้งหลายหมื่น
สาธุโมทนาบุญนำเด้อค่ะพ่อเด้อค่ะ
สาธุ
ค่ะ
ให้คนอื่นบ้างเราคนเดียว
อ๋อค่ะ
เรากินเนี่ยเรากินสมมติเรากินข้าว คนมาดู ทำไมจะไม่ให้เขากินด้วย ก็แบ่งกันที
ค่ะ เนาะค่ะพ่อ
คนนั้นจะมีความสุข
อ๋อค่ะ
เขาหิวเขาโหยเขาก็ไปกินไปเถอะนะเขาจะได้มีความสุขสบาย อย่างคนเดินทางมาไกลๆหิวน้ำหิวอะไรหิวข้าวเรามีอะไรให้เขากินเนี่ยเขาจะเดินทางไปได้ไกลใช่ไหม
ค่ะ
ชีวิตเขาจะได้มีอยู่ต่อไปคนไม่กินอะไรมันก็ตายเลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ที่ว่านิสัยพ่อแบบนี้นะ
ที่
ชอบ
เพราะฉะนั้น
ได้ให้นี่คือมีความสุข
ได้ให้มีความสุขใจ
ค่ะ ค่
ค่ะ
มีความสุขใจ
ะ เด้อ
อย่างเราไปถวายพระเรามีความสุขใจนั่นแหละเป็นบุญกุศลของเรา
อ่า ค่ะ
ทำกุศลสิ่งใดขออย่าได้สาบสูญข้าพเจ้านะ
ค่ะ
ขอให้เพิ่มพูนบารมีของเจ้าไปเรื่อยๆนะข้าพเจ้าไปอยู่แห่งหนใด ขอให้ข้าพเจ้ามีชัยชนะ
อ๋อค่ะ
นะ พุทธังแคล้วคลาด
ค่ะ
พุทธังแคล้วคลาด ธรรมังแคล้วคลาดสังแคล้วคลาดพุทธังแคล้วคลาดพระแก้วสิบใดสังแคล้วคลาดกำจัดโพยภัยสังโฆสังกัจจะกำจัดโพยภัยข้าพเจ้าไปอยู่แห่งหนใดขอให้พระเจ้า มีชัยชนะแก่ตัวพระเจ้าตั้งชั่วฟ้าราศีนะ
ค่ะ
ข้าพเจ้าทำกุศลสิ่งใดขออย่าได้สาบสูญให้เพิ่มปูนบารมีของข้าพเจ้าพุทธังรักษาธรรมังรักษา สังฆังรักษา นะ
ค่ะ
อหังวันทามิสัพพโสอหัง สาธุโยโหตุสาธุ
โอ้ค่ะเด
อ๋อ้สาธุค่
อ
ต้อง
ะ
ธรรมะจากตาทองสุขค่ะ
มีคำว่าดิ เมื่อก็
อ่า
อิติปิโสว่าเมื่อข้าพเจ้าที่นิ้วขอยกวังกิ่วถวายต่างถูกเทียนทอง
อ๋อค่ะ
จากกูทั้งสองอนามแววถวายต่างบุตรแก้วดอกพุทธมชาติขอบูชาพระบาทพระพุทธเจ้าผู้อันงามยิ่งนักเป็นวงของจักรทั้ง108ประการเขาจะพระองค์เสด็จไปแล้ว
ค่ะ
พระองค์เสด็จไปแล้วพระองค์เข้าสู่พระนิพพานพระพุทธเจ้าสั่งไว้ว่าให้ภาวนาให้ว่าทุกขังอนิจจังอนัตตาทุกภัยไม่มาแก่ได้ทุกประการนะ
อ๋อค่ะ
บทสัตว์ตัวชิดสุมฤทธิ์เจ้ากาช่วยโปรยไฟได้ทุกราตรี
ค่ะค่ะ
พระทรงมาทรงเมืองรุ่งเรืองนิตา ขอจงมีความเมตตาแก่ข้าณบัดนี้
โอ
ตั้งเทพารักษ์เทว้ดาทั้งหลายทั้ง 12ราศี
ค่ะ
ปราบไปจวนหมู่มารก็ดีทุกภัยยังมีอย่าได้มาผ่านพวกคนพาลสวนให้พ้นไปไกลนมาลาวี
โอ้ค่ะ FC ฟังเด้อคุณตาเพิ่นให้พร
พระอาทิตย์ถูกตีเป็นเพื่อนเป็นสมัยเนี่ย
ค่ะ
เขาจะวันอังคารพูดพระจันทร์โท15รักษาโคยภัยนะ
ค่ะ
พระอังคาร16องค์ส่งศีลมาให้
ค่ะ
พระพุธวันพุธนะ17จะเด็ดมารักษาตัวเราพระฤหัส19เข้ามาสิงสู่เป็นครูทุกสิ่ง พระเสาร์ดีจริง
ค่ะ ค่ะ
กำจัดภัยไป กำยันยมบาท เต็มที่ยมราชไล่กาทั้งหนาทุกภัยมาให้มวดบรรลัยทุกภัยไหนบรรลัยที่นั่น
ค่ะ
ก็นี่ปราบ
ค่ะ
นะวันเสาร์แล้ว
ค่ะ
พระราหูคือวันเสาร์ราหู16ป้องกันด้วยไปวันศุกร์ ชวนกันไปชมรักษานะเสื้อทรงชมพูอย่าได้มีอันตราย
อืมค่ะ
มันจะมีคำบอกไหม
อ๋อค่ะ
จริงไหม
จริงค่ะเชื่ออยู่เพราะว่าเลขคุณตาถึงได้แม่นยำคำนวณมาถูกต้อง เข้ามากี่งวดแล้วเนาะ
จำไม่ได้
จำไม่ได้
จำไม่ได้มันหลายงวด
งวดวันที่17นี้ก็จะเข้าอีก
เท่าอีก
บนล่างไหม
หมดแล้ว
บนล่าง <laughs> คุณตาเพิ่นจะให้เฮามาทายถ้ำแล้วเพิ่นก็จะคำนวณให้เฮาอีกอยู่เด้อค่ะ
บนล่างบนล่าง
ค่ะ สุดท้ายนี่ก็จะขอบคุณคุณตาเด้อสมควรแก่เวลาแล้วรบกวนคุณตา
มีหลักฐานคนไปเก็บไว้
มาพอสมควรแล้วเนาะค่ะ
ทุกอัน
อันนี้งวดนี้ก็เข้างวดนี้ก็เข้าอีกเนาะค่ะ
เข้าอีกแล้วงวดหน้าก็เข้า
งวดหน้าก็เข้าอีก
งวดไปก็เข้า
ค่ะ
ฝากไปก็เข้า
ค่ะ
เข้าก็เข้าไปเรื่อยๆขึ้นถึงสวรรค์
<laughs> ค่ะเชื่อ
เชื่อหรือไม่เชื่อนะ
500 ล้านเปอร์เซ็นต์
อันนี้จะสมมติไป ดีเนาะ
ค่ะขอขอบพระคุณคุณตาทองสุขที่เมตตา สนทนาธรรมและก็สนทนาเรื่องตัวเลขซึ่งคุณตาเพิ่นก็บอกว่าเพิ่นคำนวณให้อีกและก็จะให้มาถ่ายทำก็ติดตามได้ทางช่องยายน้อยพารวย
อืม
แม่น้อยพารวย
อืม
จะมาติดตามข่าวให้อีกเนาะ
อืม
จ้า
ค่ะขอขอบคุณค่ะ
ครับ